เฮ้อ
นะนะตึงบอกแล้วหาล่า หาว่าจะย่างจะย่าง เอาแหมน้อยเดียวเอาแหมน้อยเดียวสุดท้ายก็จะหาถูก
โอ้ ก็ให้ไปจะหู้จะได้ เออ
เปิ้นนี่ถูกกันอะอันนี้ซื้อไม่ได้กับถูกซื้อไม่ได้กับถูก เพราะกำนี้ถ้าเอาอะถ้าซื้ออย่างสักอย่างอะ
ของให้มันแต่เถอะหวดแล้วก็ว่าเอ๊ะ
แล้วงวดแล้วถึงเสียงเท่าไหร่
หวดแล้ว พันห้า
ดู
งวดนี้ก็ พันเจ็ด
ดู
แล้วงวดนี้สู่เสี่ยงอะไร
สองพัน
อ่าแล้วมาเดือดนี่หยังก็สู้กันเหมือนกันนะหาว่าจะย่างจะย่างก็มันย่างสักตัว
ก็ค่าได้เลขเด็ดมาลูก
เออเรียกเด็ดแล้วมันออกก็ พอมาแรงนี่มันต้องกินนะมาม่าคนซองเลย โอ
หวยมาออก้มาต้องอารมณ์เสียนี่เพราะ
เอาก็สู่เดือดค่าก่อนนี่หยัง
ก็สูนั่นก็ว่าจะย่างจะย่างแล้วสูก็ไม่ย่างนะ
เออ เพราะ ได้กับพิษกันเรื่องหวยเรื่องหวยแล้ว
อืมเพราะงวดหน้ามันต้องถามมันสักอย่างเนอะ
โอ้อย่างล้ำเหลือปะ
พิษกับเรื่อง
ห้องเพลงกันหยัง
พิษกับเรื่องหวย
โอ้ย
อืม
เพราะนั้นเมื่อไงอู้หวานจะได้บัดเตือก
เออฮะ
มากองเลขออกมาปุ๊บมาเดือดให้ผม
เป็นละงอกงอก
เออ
โอ้ล่ำ
เสี่ยงกะเสี่ยงกะ
เสียงเออดีหน่อยกำนันได้สองใบ
ก็ไม่จะมาซื้อนะนะแล้วก็มันไล่เลขเด็ดมา
อ่าหันก็โอ้ปัญหาได้กะ
ได้สองใบ
แอนแล้วแล้วหนันไม่โจก
เออ
ได้เลขไหนนั่นยังบอก
มัน
ก็เลขเลี่ยงอ่ะ
เออเลขเรื่อง
เออนานชื่อกูโง่รู้
อืม เอ๊แล้วผมเขายังบ่ถูกสักตัวเลขเรื่องก็ได้เลขรถก็ได้
นะว่า เกณฑ์อย่างปลาล่ำปลาเหลือมหุ
มาล่างก็คือนอนด้วยกันก้า
หืม
นอนด้วยกันก้าเปิ้นหวยจะออกนี่เปิ้นจะดีนอนด้วยกันนะ
จะได้นะ
ก็คนบักก้าวเปิ้นจึงว่าเหรอ มันนี่ไม่ไม่ยิงกับปัจจัยโผมีกันเนี่ย
เออ
ก่อนวันหวยออกวันนี่นะเปิ้นห้ามเนี่ยอย่างกันรู้ห้ามนอนด้วยกันรู้
อืม
และอย่างอัน อย่างเราไปเช่าว่าหากินเนี่ย จ้อนขำถ้วยก็บ่ได้แกนโคกขำก็ได้ปากขำก็ได้ เออ
แล้วของคำคำนี่
มาขำมาได้
เออมันจังอี้ลู
มาโหกะ
แห่เนี่ย
เออ
เปิ้นถึงว่าจะไปเอาขำจะไปเอาขำเอาขำแต่ติ๊กติ๊ก
ดู
ก็บอกแล้วเหรอ มาฟังอ่ะ
ขำปอแก่ตัวกะ
เปิ้นมาหึ่งนอนตัว โคตร เนี่ย
หนูมีแต่กะ
มีนะกะ
เปิดมันอยากกระเซ็งติ๊ก
เนี่ยแก่นสูนั่นน่ะ
เดี๋ยว
เออแต่ครับปนาน
โกแต่มาแต่ก็เนี่ยได้มาละสองใบอ่ะ
เออปนานมันมีเม
เออ
กำนี้สูกับหัวกะ
ปนาน ปนานได้คำเนาะ
มาขำ
ใกล้หวยออกอีมานอนใกล้หาตายหยัง
ไปละ
บอกแล้วบอกฟัง
ก็ถูกว่าจี้ขี้ข้างของไหวจี้ขี้ข้างของไหวมาลูก
รำคาญเพราะกำนี้มันต้องมาเลย
เพราะ
ต้องมาใกล้เลย อืม
นะแมลงนี่
เปิ้นเฮียก็โคตรเปิ้น พอเนี่ยแล้วหวยมาออกหันก็แก่นสูนั่นน่ะ
แมลงนี่กินอะไรดีฮะ
กินซะยังอ่ะ